แหววนะคะ
เนาะ
พันข้าวเหนียวให้กันกินด้วย
คิดว่าจังนั้นล่ะ
น่ารัก
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องเฮา
บ่อน้ำที่หัวเธออะ เอาไปส่ง
สิ่งที่คุณบุญหลักเลยก็คือการสะสมเสบียง
แสดงหนังเลยปะ
เอฟ ซีกินข้าว
บุญ
ไปเรียนการ
เด้อ
นะครับ
แสดงก็ไปลูก
เป็นการสะสมเสบียงบุญไว้ให้กับเจ้าของที่จะได้นำไปใช้
ได้ได้ ฟันปลาฟันปลา แม่แม่แม่
ในภพหน้าชาติหน้า
ไปเอาอีกก็ได้ได้กับข้าวอ่ะไปเอาอีกอีกก็ได้ยกไปเองก็ได้
ตามคำพังเพยที่เพิ่นบอกว่า
อร่อยต้องตำอร่อย
ขั้นสิเที่ยวทางเดินในหาห่มบังหัว
โอ้กินแค่นี้ให้หมดก็โอเคแล้วน่ะ
ขั้นสิไปทางไกลใส่ถุงให้มีทอง
แบบเกลี้ยงเลยเอาแบบเกลี้ยงเลยอ่ะเผ็ดนะฟันปลาไม่ได้
ขั้นสิไปทางหน้าให้หาที่บังใหญ่เพิ่นว่า
ลุงกินไหมอ่ะ
ตักน้ำใส่เส้นบาทจังคอยไป ทิ้งว่าไว้น้องในคือโตเฮา
อะไรแม่ขอให้ เสือไม่กินเหรอลูก
วัฏสงสารนั้นไกลเง่าเข้าเยิง กองบุญสร้างกุศลแห่ให้เจ็ดทั้ง
เผ็ดไหมแม่ดาน่ะ
ได้ละมั้ง
ทางหน้าหุ่นพระจันทร์กว้างกว่าหลังเป็นว่าเพราะฉะนั้น
ไม่รู้ค่ะ ยังไม่ได้ชิมค่ะ
หนูเผ็ดมากไหมโค้ง
พี่น้องเฮา นะครับสะสมเสบียงบุญให้กับตัวเอง
ตำเองบ่อยเนี่ย
นะครับการที่จะเดินไปข้างหน้า
แม่ดาไปส่องตำเองบ่
อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
นะครับในภพหน้าชาติหน้า นะครับต้องอาศัยบุญบารมี
ตาย
ของเจ้าของนะครับเมื่อนี้พี่น้องเฮาก็ได้เสียสละเวลา
เสือมากินข้าวไหน
เสียสละทรัพย์กำลังแรงใจ
ต้องไปตักจาน
ครับในช่วงนี้นะครับทาง ลุงพลกับป้าแตนนะครับก็ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญได้มาร่วมทำบุญนะครับพร้อมทั้งทีมงาน นะครับแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆบ้านของเฮานะครับทางออกมาจาก
ไข่ปลา ไข่ปลาเอฟ
ถ้าเข้าไปทางสรศรีกับ
ซีมาเด้อ
แม่เลยอยู่
สมอนสั่งน้อยจัง
ขวามือนะครับถ้าเขาออกมาจากบ้านคุณธรรมจำปาดง
ฮะ สั่งอะไร
จะอยู่ซ้ายมือ
ฮะ
ครับ
กับข้าว
ก็ไม่รู้เขาบอกว่ายกมา
ซ้ายอยู่ขวาครับไปนี่ซ้ายเนาะ
เขาถามว่าจะกินไหนกินข้าวบนเขาก็เลยยกมาให้
ครับ ถ้าออกจากส
เขาเห็น
ต้องขาอ่อน
รศรีเขาก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับถามมาจาก บุญธรรมจำปา
หมกปลาเต็มหม้อเลยนะหมกปลาเขาอ่ะ
นะครับ ถ้าช่วงวันหนึ่งหันมันคือคักเนาะพอสะพาน
ดูหน่อย
ลัดไปบ้านโคกกองมันหัก
หนูเอาเอฟ ซีไปสอง
ผู้ใดก็ต้องผ่านมาก็ต้องเห็นสถานที่ของลุงพลนะครับเพราะว่าทางเส้นนั้นมันไปได้นะครับช่วงนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ
ตำแบบนี้
ในช่วงนี้ก็ จะขอเรียนเชิญทางลุงพลนะครับ
ไปตำไปตำไม่ใส่พริกดีกว่า
ได้กล่าวว่าเออมาอยู่ทางบ้านเฮาแล้วเป็นจังได
เอฟ ซี มาเด้อมากินข้าว
รู้สึกแบบไหนนะครับ
ลุงป้าก็อยู่นี่แหละ
หลังจากที่
มาลูกมา
โอ้ย ของสัตว์
ย้ายมาอยู่นะครับ
ฉันอะไรกัน
กับเป็นคนพื้นเพบ้านเฮานะครับบ่เป็นคนทาง
ฉันและเธอ
ฉันเธอ
ไกล นะครับ
โอ้ยดูกับข้าว
ตามมาอยู่อำเภอวานอนเนาะแต่ก่อนครับก็อยากให้พบปะกับพี่น้องเฮานะครับ
กับข้าวเยอะแยะ
โอ้ยช่องใหญ่ช่องใหญ่ช่องใหญ่
เพื่อที่จะ ได้เป็นเพื่อทำบุญเป็นญาติธรรมร่วมกันนะครับพี่น้องเฮาขอเรีย
ไก่บ้านก็มีนะเอาไหม โอ้แกงไก่บ้านก็มี ไปสั่งมาลูกไป แกงไก่บ้านก็มีไปสั่ง
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับ ท่าน เมื่อก่อนท่านเป็นอดีตสจใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ลงแข่ง ในสมัยที่จะมานะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับได้ มีโอกาส นะครับดูแล นะครับทั้งสี่ตำบลที่ท่านพูดถึงเนาะนะครับ
กล้องหนูไปไหน
ซึ่งก็เป็นความปรารถนาดีนะครับสำหรับ ผู้นำนะครับที่
ขอโทษด้วยจ้าขอโทษนะ
มีประสบการณ์ในการ บริหารนะครับบ้านเมือง นะครับในระดับอำเภอนะครับระดับจังหวัด นะครับต่อไปก็คงจะเป็นระดับประเทศนะครับในต่อไปนะครับก็ขอให้ท่าน ตั้งใจนะครับทำงาน นะครับในส่วนที่ท่านรับผิดชอบ นะครับซึ่งลุงพลเองก็เป็นคนที่ เกิดอยู่ที่วานรนิวาสนะครับก็เป็นคนอำเภอติดกันกับอำเภอบ้านม่วงกับตะกร้านะครับแล้วก็สว่างแดนดิน นะครับก็เป็นคนที่ ชอบพัฒนาเหมือนกันนะครับเรื่องการ ดูแลชาวบ้านเกี่ยวกับปราชญ์ชุมชนแล้วก็เกี่ยวกับงานเกษตรต่างๆนะครับผมก็ชอบทางด้านนั้นนะครับเพราะว่า หลักๆพื้นฐานของชาวบ้าน ที่เขามีความรู้น้อยนะครับสิ่งที่ชาวบ้านจะ มีความรู้ติดตัวได้ก็เกี่ยวกับการการเกษตรนะครับทำไร่ทำนา ทำเกษตร ตามโครงการ พระราชดำรินะครับเกษตรกิจพอเพียง นะครับผมก็จะ คอยประสานงานกับ พัฒนาชุมชนที่อำเภอดงหลวงนะครับเป็นประจำซึ่งผมเป็นปราชญ์ชุมชนของบ้าน กกอกนะครับ ที่อำเภอดงหลวง ทีเนี้ยพอย้ายมาอยู่ที่วานอนหรือย้ายอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่บ้านจำปาดงเหนือนะครับก็ยังไม่มีบทบาทอะไรนะครับก็ยัง คงจะพัฒนาพื้นที่ลานพ่อปู่นะครับให้เป็นที่รู้จัก นะครับชาวบ้านจะได้